ก็ได้อาจจะเป็นความรู้สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ ในเรื่องของการบูชาแม่ย่านาง การเจิมรถอะไรอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ โอ๊ตธนูทองเทพฤทธิ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ ก็จะมามีมีพิธีพิเศษหน่อยให้กับ ให้กับรถประจำตัวผมรถส่วนตัวผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมได้รับความเมตตาจากอาจารย์เอนะครับ อาจารย์ใหญ่ของผมเองสายพลังพุทธคุณนะครับ มาให้อาจารย์เมตตา ประสิทธิมหามงคลให้กับแม่ย่านาง
นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเนาะ
ท่านดีมากมากอยู่แล้วนะครับห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ไม่เคยมีอะไรที่แบบ
ไม่เกเลย
ไม่ไม่เคยมีอะไรที่เสียหายเลยนะครับ อาจารย์ก็กำลังจะ ประสิทธิยันให้นะครับ สาธุแม่ย่า คุ้มครองลูกหลานมีโชคมีชัย เจริญรุ่งเรือง น่าจะเป็นเคสแรกของของของอาจารย์เอที่เคยทำมา เจิมรถหลังจากหมดค่างวด <laughs> ไม่มีใครเขาทำกันผมดูแล้ว เมื่อตอนอาจารย์เขียนยันอาจารย์อาจารย์พูดพูดด้วยได้หรือเปล่าครับ อ๋อโอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวให้อาจารย์บอกแล้วกันหลังอาจารย์อาจารย์เสร็จว่าอาจารย์ลงยันอะไร เป็นแบบไหน ทีนี้จะขออนุญาตถามถามอาจารย์เอกเนี่ยนะครับ ช่วงที่อาจารย์กำลังประสิทธิอาจารย์กำลังทำเขียนยันอยู่อาจารย์เอกเห็นอะไรบ้างครับตอนนี้ครับ
ก็องค์แรกเลยที่เห็นนะครับ ก็เห็นมีพระพรหมพระพรหมท่านมาอยู่แล้ว อันเนี้ย
ครับ
ผมเห็นพอสักพักหนึ่งเปลี่ยนจากพระพรหมพระพรหมท่านจะยืนอยู่ข้างบนอยู่แล้ว ยืนอยู่เหนือเศียรเกล้าอยู่แล้ว
ครับ
พอหลังจากนั้นก็จะเป็นเห็นเป็นหลวงปู่กาหลง พอหลวงปู่กาหลงมาสักพักหนึ่งก็เปลี่ยนเป็น ปู่เพชร
ครับ
อ่าปู่เพชรมา พอปู่เพชรมาเสร็จก็เปลี่ยนเป็นหลวงปู่ทวด
ครับ
ช่วงนี้ครับช่วงที่หลวงปู่ทวดมาอาจารย์กำลังลงอักขระอยู่พอลงอักขระเสร็จปุ๊บแล้วตอนนี้อาจารย์ประสิทธิ์ประสาทอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทปรากฏว่า อาจารย์กำลังอัดประสิทธิ์ประสาทยันที่เขียนให้อยู่ในรถ
ครับ
แล้วผมไปเห็นตรงหน้าประตูกับหน้าต่างหน้าด้านด้านหน้าของรถนะครับ ปรากฏว่าไปเห็น ผู้หญิง คนหนึ่งนั่งนั่งนั่งพับเพียบไทยโบราณ ใส่ตะไบสี สีเขียว นะฮะแล้วก็ยกมือไหว้ตอนที่อาจารย์เอประสิทธิ์ประสาท
ที่กระโปรงรถข้างหน้านั่นเหรอครับ
อ่ากระโปรงรถด้านหน้าครับ
นั่งบนกระโปรงรถ นั่งนั่งบนกระโปรงรถ แล้วหันหน้าเข้ามาในรถ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับเออเกอฮั่น
ท่านท่านแก่ไหม
ไม่แก่ครับอันนี้คืออยู่ประมาณสัก สี่สิบกว่าๆไปปลายๆครับเกือบห้าสิบแล้วล่ะสวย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 ผิวพรรณ
ผู้หญิงสวยๆผู้หญิงไทยโบราณอ๋อ
ผิวผิวพรรณคือสว่างอะครับ
ครับครับ
สว่างแล้วก็คือสวยสวยมากเลย แต่ผมก็เห็นเอ๊ะท่านก็มันอยู่อยู่มาอยู่ก็มายกมือไหว้ตอนที่อาจารย์เอประสิทธิ์ประสาทอยู่
อืม ครับ
อ่าก็เลยถามก็เลยถามอาจารย์โอ๊ตอะครับว่าในนี้มีแม่ยานางด้วยใช่ไหม
อืม
อืม
คือผมไม่รู้หรอกว่าว่าว่าแม่ย่านางผมท่านเป็นลักษณะไหนเพราะผมไม่ไม่เคยเห็นท่านแต่ว่าเวลาผมสวดมนต์อะไรเนี่ยผมจะ
อืม
ระลึกถึงบอกหมายเลขทะเบียนรถเลยว่าแม่ย่านางประจำยานพาหนะ
อืม
หมายเลขทะเบียนกไก่มมสามเจ็ดหกศูนย์ให้มารับบุญกับผมตลอดผมจะพูดตลอดเวลาผมสวดมนต์ไหว้พระแล้วแผ่กุศลจะเป็นอย่างนี้
อืม อืม เอาไม่ มีหน้าแปลว่ารถคันนี้มีแม่ย่านางสถิตอยู่แล้วแต่ไม่มีใครเห็นแต่วันนี้พอดีท่านก็ออกมาให้เห็นก็เลยรู้ว่าโอเคท่านอยู่ท่านรับรู้ทุกอย่างในการทำทุกอย่างแม้กระทั่งวันนี้อาจารย์เอเมตตา
นะ ครับ ใช่ นะ ครับ
อ่ามาเจิมรถให้ท่านก็เลยมารับพรรับ
ครับ อืม
รับพรต่างๆที่อาจารย์เอท่านประสิทธิ์ประสาทให้ด้วยครับ
ครับ
แปลว่าวันนี้เป็นวันที่ดีครับที่ท่าน
อ่า วันที่ดีมากๆเลย
ที่อาจารย์เอมาเจิมให้แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่มาอยู่ด้วยอะไรด้วยครับแม้แม้แม่ยนางใช่
ครับ ถึงน่าจะถึงเวลาเนาะ ถึงวาระถึงวาระ
แม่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 ยานางก็เลยมาอยู่ด้วยมาปรากฏได้เห็นว่าอยู่จริง
ครับ
นั่นแหละครับก็ที่ผมเห็นคือมีแค่นี้ฮะ
ถือเป็นวันดีวันหนึ่งของของชีวิตผมเลยนะครับวันนี้ที่ได้ ได้รับความเมตตาจากอาจารย์เอพลังพุทธคุณแล้วก็อาจารย์เอ็กซ์ได้มาเหมือนไม่ได้นัดหมายกันนะอาจารย์เอ็กซ์ก็มาต่างหากผมก็มามาผมต่างหากก็ไม่ได้คิดว่าอาจารย์เอ็กซ์จะตามมาสุดท้ายก็มาลงเอยด้วยว่า ได้ให้อาจารย์ประสิทธิแล้วอาจารย์เอ็กซ์ก็มาดูได้มาเห็นพร้อมๆกันแล้วได้ว่าทุกอย่างได้ถูกกำหนดไว้แล้วไม่มีเรื่องบังเอิญ
ครับผม
ก็ถือก็ถือว่าเป็นเป็นความโชคดีของของผมนะครับ เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับจากที่อาจารย์ได้ประสิทธิแล้วก็เขียนอักขระเลขยันต์ให้ บนรถนะครับผมถือว่าวันนี้เป็นวันที่เป็นมงคลที่สุดในชีวิตของผมอีกวันหนึ่งเลยนะครับวันนี้ต้องต้องขอบคุณครูบาอาจารย์อาจารย์เอพลังพุทธคุณเป็นอย่างมากครับครูบาอาจารย์สายพลังพุทธคุณมามาทำให้หมดเลยนะครับในรถผมอาจจะมียันของหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็จะเป็นยันยันมหาพิชัยสงครามที่ผมติดไว้เหนือหัวตรงคนขับนะครับแล้วก็ยันไอ ไอ ยันเกราะเพชร ที่เป็นรูปหลวงพ่อปานแต่เป็นของวัดท่าซุงนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นผู้ปลูกเสกที่ผมติดไว้ตั้งแต่แรกๆที่ผมได้รถมาเลยครับเนี่ยเป็นยันสองผืนเนี้ยแล้วก็มีรูปหล่อหลวงปู่ทวดอยู่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับแล้วก็มีห้อยองค์พ่อปู่พญายมราชของวัดไผ่เหลืองนะครับที่ผมใช้ประจำ รถผมคันนี้ไม่เคยให้พระเจิมเลยนะครับเนี่ย ตั้งแต่ใช้มาห้าปีไม่เคยให้พระเจิมเลยเอาพ่อกับแม่ขึ้นมานั่งเท่านั้นนะครับ และอาจารย์เอก็เพิ่งได้ประสิทธิให้ผมในวันนี้ห้าปีผ่านไปก็ถือเป็นเรื่องที่ที่แปลกมาก ทุกอย่างมันมีวาระครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าทุกอย่างมีวาระ ถ้ายังไม่ถึงเวลาก็ก็ก็จะได้ไม่ไม่ได้ในสิ่งที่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 มันเหมาะสมนะครับอันนี้เรื่องนี้ถือว่าอัศจรรย์มากๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณมากนะครับ ก็ได้อาจจะเป็นความรู้สำหรับหลายๆท่านนะครับในเรื่องของการบูชาแม่ย่านางการเจิมรถอะไรอย่างนี้นะครับก็ถ้าท่านใดสนใจก็ลองติดต่อหาอาจารย์เอพลังพุทธคุณได้โดยตรงนะครับอันนี้คือเป็น มหามงคลสำหรับยานพาหนะของเราเองนะครับต้องขอบคุณมากนะครับ